เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow a Garden กันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาทำผลยักษ์ของต้นในอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะครับ ก็มีชื่อเรียกว่า Pricklefruit นั่นเองนะครับ ก็เรียกง่ายๆเป็นต้นของอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะฮะ
โอเค
มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าต้นของมันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเมล็ดของมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับต้นนี้นะครับ เราจะได้รับจากการที่เราเอาอาหารติดสถานะมาให้เจ้าหนูตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะได้รับมันมานั่นเองนะครับ โอกาส drop เนี่ยมีโอกาสถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับ เมล็ดของมันก็จะคล้ายๆเหมือนจรวดเลยนั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าเมล็ดที่ได้จากอีเวนต์ใหม่เนี่ยมีทั้งหมด 4 เมล็ดเลยนั่นเองนะครับ ก็จะมี 3% 5% 8% และ 30% นั่นเองนะครับ ซึ่ง 30% เนี่ยไม่สามารถทำผลยักษ์ได้นะครับ เพราะว่ามันเก็บแล้วมันหายไปนั่นเองนะครับ มาครับวันนี้เราจะมาทำต้น Pricklefruit กันนั่นเองนะครับ มาก็เดี๋ยวมาดูเมล็ดของมันชัดๆกันแล้วกันนะครับ ว่าเมล็ดของมันเนี่ยหน้าตาชัดๆของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับอันนี้คือหน้าตาชัดๆของต้น Pricklefruit นั่นเองนะครับ นี่จะคล้ายๆเหมือนแบบ จรวดไหม <laughs> มีหลังคานะครับทุกคนก็เรียกได้ว่า เมล็ดมันก็แปลกใหม่ดีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับเมล็ดอันนี้นะ ก็ผมใส่กบยักษ์ไปหรือยังโอเคยังไม่ได้ใส่นะครับ ผมขอเก็บ เฟอร์เรตมาก่อน แล้วก็จะใส่เจ้า กบยักษ์ของเราก่อนเลยนั่นเองนะฮะไปใส่ไปเลยครับปุ๊บแล้วหลังจากนั้นครับผมก็จะปลูกต้น Pricklefruit เลยนั่นเองนะครับปลูกไปเลยปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นของมันกันว่าต้นของมันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ต้องรอเจ้ากบเนี่ยมันพ่นสักครู่หนึ่งนะครับไม่ก็รดน้ำต้นไม้ไปเลย รดไป Pricklefruit โตยากโตเย็นเหมือนกันทุกต้นจริงๆนะฮะ <laughs> แม่ทุกวันนี้นะครับรดน้ำไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่โอเคโอ้ทุกคนครับ เรียกได้ว่าผลของมันเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะว่ามันมีหนามอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แมวส้มยักษ์น่าจะไม่ได้ใช้ในวันนี้นะครับทุกคน <laughs> โอเคเนี่ยครับผลของมันเนี่ยหน้าตาก็จะอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้แล้วอุ้ยทำไมอันนู้นมันใหญ่แปลกๆ <laughs> โอเคดูจากทรงแล้วยังไงก็ผลหนามแบบ 100% นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองขายดูสักนิดนึงว่าราคาใน น้ำหนัก 10.58 กิโลเนี่ยราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับขายไปเลยปั๊บ อู้ 140,000 เฮ้ยราคาไม่ใช่ไม่แย่นะผมว่าอันเนี้ยน้ำหนักโอ้36ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองย้ายตัวของต้นมันเนี่ยไปไว้ใกล้ๆกับเจ้าเหมียวก่อนแล้วกันนะครับโอเคก็ย้ายมาปักไว้สักประมาณ ตรงนี้นะฮะแล้วก็เก็บมาก่อนลองดูซิว่า ส้มยักษ์ของเราเนี่ยจะทำได้ใหญ่ขนาดไหนนะครับอันนี้คือ ส้มเนี่ยมัน ยังนอนไม่ครบวงนะโอ้ก็ใหญ่อยู่นะแต่น้ำหนักเนี่ยน่าจะไม่เยอะมากเนาะ34 กิโลเองอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะลองใช้ตัวของเม่นแดงดูแล้วกันนะครับทุกคนว่าเม่นแดงเนี่ยจะสามารถทำได้ใหญ่กว่าเจ้าส้มยักษ์ของเราหรือเปล่านะครับ ฮะ เดี๋ยว แล้วทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นล่ะคุณพี่ <laughs> เก็บมาเลยครับอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะอุ้ยอันนี้น้ำหนัก122 กิโลครับอันนี้น่าจะเป็นผลจากการที่เราใส่แมวส้มนะครับทุกคนโอ้อ่ะเดี๋ยวอุ้ยฮะเดี๋ยวทำไมมันใหญ่ตลอดเลยอะทุกคนแล้วคือผมถอดแมวส้มมาแล้วนะทุกคนแล้วอันนี้คือทำไมมันเป็น100โลตลอดเวลาเลยอะเดี๋ยวผมขอดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับว่ากบเนี่ยรอบนี้ถ้ามันพ่นเนี่ยมันจะเป็น100โลอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันยังเป็น100โลอยู่เนี่ยแสดงว่าเจ้าส้มของเราเนี่ยมันบั๊กนะครับอ่ะรอดูสักครู่หนึ่งนะฮะว่าเจ้ากบเนี่ยมันจะพ่นตอนไหนอ่ะอีก4วิครับ3 2 1โอเคพ่นมาเลยปึ๊บ โอเคครับเมื่อกี้คือเอฟเฟกต์ของส้มยักษ์ของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะลองใช้ตัวของเม่นแดงกันนะครับซึ่งเม่นแดงเนี่ยมันมีความสามารถทำให้ผลที่เป็นต้นหนามทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นผลยักษ์ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการใส่เจ้าเม่นแดงในสวนให้มันครบเลยนั่นเองนะครับมี7ตัวก็ใส่ให้มันครบ7ตัวไปได้เลยนะครับซึ่งเม่นแดงของผมเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เคยเวลแล้วก็ไม่เคยให้อาหารน้องเลย <laughs> ดูดิอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองเก็บมาดูนะครับทุกคนว่ามันจะสามารถทำได้ใหญ่ขนาดไหนนะฮะผมจะเอาวางไว้ประมาณตรงนี้นะครับทุกคนมารอดูกันครับตอนนี้คือผมวางแพนเค้กให้มันครบ4มุมเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งแพนเค้กนี่ก็มีโอกาสดึงสัตว์มาเนาะโอ้ก็ใหญ่ดีนะแต่ไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ไหนขอลองเก็บมาดูแล้วกันนะครับว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อกี้นี้นะอันนี้คือเอฟเฟกต์ของเม่นแดงนะครับน้ำหนักที่ทำได้ 88.76 กิโลครับน้อยกว่าส้มยักษ์ของเราอีกหรือว่าเราควรจะใช้ส้มยักษ์มากกว่าเนี่ย <laughs> คือผมไม่มั่นใจแล้วว่า เม่นแดงกับเจ้าส้มของเราอะไรที่มันจะทำให้ใหญ่กว่ากันนะครับทุกคนไม่มั่นใจเลยนะตอนนี้ หรือว่าเราเนี่ยใช้ส้มยักษ์โอ้โหเดี๋ยวอันนี้ใหญ่จัดไหนเก็บมาดูดิ อู้อันนี้136ครับพอๆกันเลยนะผมมองว่า เราอาจจะใส่ combo กันได้นะโดยที่เราจะใส่ ส้ม5ตัวแล้วก็จะใส่เม่นอีก2ตัวนะครับในการ combo กันเราก็จะสามารถ combo กันได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บเม่นที่เลเวลน้อยที่สุดออกมานะครับ เวลน้อยที่สุดตอนนี้ก็มีประมาณนี้อันนี้เวล25เยอะสุดอ่ะเก็บมาเลยครับเก็บมาเลยแล้วเราจะเหลือเม่นแดงไว้2ตัวนะครับแล้วที่เหลือเราจะใส่เจ้าส้มมาแทนนะครับผมจะลองทำ combo ระหว่าง2ตัวนี้ดูนะครับว่า2ตัวนี้เนี่ยจะสามารถ combo กันได้ขนาดไหนนะฮะโอเคก็ใส่ลงไปเลย มาใส่น้องส้มของเราลงไป อึ๊บโอเคใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปใส่ลงไปโอเค อย่าเดินตัวนี้เดินทำไมโอ้น้องเดินไม่ได้ครับต้องเก็บเลยนะอันไหนที่น้องมันเดินเนี่ยต้องเก็บนะครับ โอ้เดินนิดนึงว่ะไม่เป็นไรครับเดินนิดนึงไม่นิดละโอ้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 เก็บมาก่อนครับอันนี้ เจ้าส้มกลับมานี่โอเคแล้วก็วางใหม่ครับวางใหม่ วางให้มันอยู่ในวงเดียวกันให้หมดนะฮะอย่าเดินสิโอ้เดินเก่งเหลือเกินคุณพี่ แม่ไม่เป็นไรครับวางตรงนี้ก่อนนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เก็บมานะฮะแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่วงแล้วนะครับแล้วก็ใส่เจ้าส้มตัวสุดท้ายไอ้ตัวเนี้ยมันชอบเดินไม่รู้เป็นอะไรนะครับเป็นอยู่ตัวเดียว ยังไงนอนตรงนี้ไหม โอ้วงน่าจะถึงกันอยู่นะโอเคก็จะเหลือแค่ตัวนี้นะครับเราก็เก็บมาเลยแล้วก็เอามาวางตรงนี้ที่เดิมที่เดียวตลอดกาลนะฮะ อย่าเดินโอเค อุ้ยอย่างนี้ผมมองว่าน่าจะสวยงามอลามแท้แล้วนะครับแล้วก็เรามารอดูกันว่ามันจะสามารถทำได้ใหญ่ขนาดไหนนะครับปึ๊บโอ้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 เดี๋ยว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  โอ้กี่กิโลเนี่ยเก็บดูเลยน้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้อุ้ยอันนี้น้ำหนัก148กิโลครับน้ำหนักเรียกว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับทุกคนว้าไม่ธรรมดา โอ้โหใหญ่ตลอดเลยว่าผลนี้ผมว่า เอาเรื่องอยู่นะผลเนี้ยเดี๋ยวผมลองเอามาเช็คราคาดูแล้วกันนะครับว่าราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับน้ำหนัก140นะครับขายไปเลยปั๊บ25 ล้านนะครับทุกคนอ่ะรอบนี้ครับผมจะลองปักสปริงเกอร์ให้ดูกันว่าถ้าเราใช้สปริงเกอร์ combo ด้วยแล้วมันจะสามารถทำได้ใหญ่มากกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับผมขออนุญาตเอาสปริงเกอร์มาปักก่อนเลยนั่นเองนะครับ มาครับวางสปริงเกอร์เตรียมตัววางนะฮะตอนนี้ก็เซตสปริงเกอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการปักสปริงเกอร์กัน master ก่อนเลยอันดับแรกปึ๊บ ตรงนี้นะ ฮะแล้วก็ godly ครับแล้วก็ advance ครับ3อันโอเค basic ครับ อ่ะมาดูกันครับว่าความใหญ่มันจะสามารถใหญ่ได้ขนาดไหนสำหรับการปักสปริงเกอร์ combo ด้วยแล้วและก็แมวส้มผสมกับเม่นแดงมาดูซิว่ามันจะใหญ่ไหมอ๋อแล้วผมลืมบอกไปครับต้นนี้มีโอกาสติดผลยักษ์ถึง 0.33% นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าโอกาสติดผลยักษ์เนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับทุกคน แต่เมื่อกี้คือน้ำหนักน้อยมากเลยนะเมื่อกี้ปักสปริงเกอร์ไปแล้วด้วยนะทำไมมันถึงแบบไม่ใหญ่ให้ผมครับ ฮัลโหล ในใหญ่ให้ผมหน่อย ได้โปรดใหญ่ให้ผมทีมา ไม่ใหญ่ว่ะทุกคน รู้สึกว่าน้ำหนักมันจะน้อยกว่าที่ผมไม่ปักสปริงเกอร์อีกนะครับไม่รู้ว่าสปริงเกอร์ของผมนะตอนนี้มัน bug อยู่หรือเปล่านะฮะ <laughs> โทษอีกนิดสิ อุ้ยอันนี้ใหญ่อยู่ครับโอ้อันนี้ใหญ่จัดอันนี้กี่กิโลเก็บยังไงเก็บ น้ำหนักเท่าไหร่164กิโลครับทุกคนราคาเนี่ยน่าจะดีจัดๆเลยนะครับอ่ะขอขายดูแล้วกันนะครับอันนี้ติดโกลด้วยนะครับขายไปราคาเท่าไหร่โอ้679ล้านครับเก็บมา เราจะค่อยๆรีไปเรื่อยๆอันนี้147กิโลนะครับอันที่เก็บมาล่าสุดอ่ะมารอดูกันว่าเราจะติดผลยักษ์เลยหรือเปล่านะฮะ ปึ๊บ โอ้อันนี้ใหญ่จัดผมว่าอันนี้น่าจะใหญ่กว่าปกติเยอะเก็บมาเลยน้ำหนักเท่าไหร่โอ้ทุกคนครับอันนี้น้ำหนัก212กิโลครับโอ้ my god มันใหญ่มาก เฮ้ยอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันติดผลยักษ์แล้วหรือเปล่านะครับหรือว่ามันยังไม่ติดอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันเลยเพราะว่า200โลเนี่ยมันเป็นน้ำหนักที่เยอะที่สุดแล้วเท่าที่เราทำมานั่นเองนะครับ หายไปไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้คือผมยังจับมันอยู่เลยนะฮะไปไหนแล้ว โอ้ใหญ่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 จริงครับ200โลโอเคลองขาย200โลดูดีกว่านะครับว่า200โลเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้ติดโกลเหมือนกันนะครับขายไปเลยปั๊บ โอ้พันล้าน <laughs> ราคาโคตรโหดเลยครับอย่างนี้แสดงว่า เมื่อกี้น่าจะติดผลยักษ์แล้วหรือเปล่าครับ ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าติดแล้วหรือยังนะครับแต่ตอนนี้ผมได้ทำการทำอาหารติดสถานะมาไว้ ให้เจ้าหนู4อันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้แพ็คเอาไว้สุ่มกันหรือเปล่านะครับทุกคนอ่ะ ปั๊บ ได้เท่าไหร่ อันนี้เกลือนะฮะไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> อ่ะต่อครับต่อ ไหนดูซิขอกล่องได้ไหมผมอยากได้พืชมา คือผมอะอยากได้พืชใหม่มาไว้ทำผลยักษ์ให้ทุกๆคนดูนะแต่จริงๆเนี่ยคือเจ้าหนูเนี่ยมันไม่ปราณีผมเลยนะฮะโอเคได้มา1กล่องครับสวยงาม มาได้ไหม ขออีก1กล่องสัก2กล่องก็ได้เปิดให้ดู ปั๊บ โอเคครับ2กล่องสวยๆครับอันนี้ก็เก็บมาก่อนแล้วก็เราจะทำการเปิดกล่องให้ดูสัก2กล่องเผื่อได้ 1% กันนะครับเพราะว่าถ้าเราได้ 1% แล้วเนี่ยผมก็จะมาทำผลยักษ์ของต้น 1% ในรอบนี้ให้ดูนั่นเองนะครับผลมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โหมาถึงก็เกลือเลยฮะ <laughs> อ่ะกล่องสุดท้ายครับมาดูกันได้ไหมคิงไหมล่ะหมูมาเลยอะ โอเคโอเคโอเคมาทำผลยักษ์กันต่อดีกว่าครับทุกคน ตอนนี้ ไม่รู้ว่า โอเคสปริงเกอร์เรายังอยู่แบบปกติดีนะครับมารอดูกันว่าเราจะติดผลสัก300โลหรือเปล่าโอ้โหน้อยจังอ่ะอันนี้น้ำหนักน่าจะน้อยจะจัดนะครับเฮ้ยเมื่อกี้200โลน่าจะเป็นผลยักษ์แล้วนะทุกคนเราน่าจะทำติดไปแล้วนะครับแต่เราขายไปแล้วด้วย <laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะทุกคนตอนนี้คือผลนี้เนี่ยมันใช้เม่นแดงได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีเจ้าส้มยักษ์แบบนี้ก็ใช้ตัวของเม่นแดงได้เหมือนกันนะครับ ราคาไม่แย่เลยนะสำหรับผมเพราะว่าคือพอผมลองเช็คดูแล้วเนี่ยราคามันดีพอสมควรเลยนะครับโอ้โห โอเคโอเคโอเคมาอันนี้155กิโลครับอ่ะเดี๋ยวเราจะตัดมากันตอนที่ผมเนี่ยทำผลยักษ์ติดแล้วกันนะครับเพราะว่าโอกาส 0.33% เนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาแน่นอน 100% อยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับคนละ1ไลค์แล้วเราจะมาเจอกันตอนที่ผลมันยักษ์ใหญ่แล้วนะครับก็ขอไว้ว่ามัน น่าจะหนักเกินกว่า200โลที่เราทำไปล่าสุดนะครับทุกคนอ่ะไปกันเลยไป
2,000 years later.
ทุกๆคนครับ และตอนนี้ข้างหลังของผมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นผลยักษ์ของ Pricklefruit นั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามันใหญ่จุใจซะเหลือเกินนะครับถามว่ามันใหญ่ยังไงผมไม่ได้ประชดนะครับทุกคนมันใหญ่จริงๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับว่าผลยักษ์ของผลนี้มันจะใหญ่ได้ขนาดไหนนะครับมาเราดูไปพร้อมๆกันเลยครับอันนี้ผมขอเดินออกมาไกลๆก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่เห็นมันนะฮะว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะฮึบ ฮึบนี่ครับทุกคน นี่เรียกว่าตึกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวดิโอ้แล้วดูนู่น โบนี่มันอะไรกันครับเนี่ย นี่มันยักษ์จากที่ไหนหรือเปล่าครับความใหญ่ความอลังการของมันเนี่ยเรียกว่าใหญ่และสุดเหมือนกันนะสำหรับต้นนี้นะครับแล้วก็ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่นะเพราะว่าน้ำหนัก175กิโลเนี่ยเรียกได้ว่ามันใหญ่แค่นี้เองนะมันใหญ่ ยังไม่เท่าครึ่งหนึ่งของผลอันที่ผมทำได้ล่าสุดเลยนะครับทุกคนแล้ว มันจะใหญ่ขนาดไหนน้ำหนักมันจะขนาดไหนกันครับเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเช็คมันสักครู่หนึ่งนะครับว่า ราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็เอาแว่นขยายส่องไปเลยปั๊บ ฮะ
What?
เดี๋ยวนะ คือมันใหญ่แต่ตัวใช่หรือเปล่าครับแบบนี้ทำไม ราคามันแบบ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยครับทุกคนราคามัน84ล้านเนี่ย <laughs> อ่ะก็เรียกง่ายๆนะครับผลนี้ไม่เหมาะกับการทำผลยักษ์เอามาขายอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับก็คือมันได้แค่ความใหญ่นะฮะแต่ในเรื่องราคาเนี่ยเรียกได้ว่าต๊อกต่อยมากนะฮะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นก็เนื่องจากมันเป็นต้นแค่ระดับ Legendary เท่านั้นเนาะก็ต้องเข้าใจหน่อยว่าทำไมราคามันถึงถูกแบบนี้นะครับแต่เรื่องความใหญ่ของมันเนี่ยผมมองว่าอาจจะสู้กับหลายๆต้นได้เลยนะเพราะว่าหลายๆต้นก็ใหญ่ประมาณนี้แหละหรืออาจจะ สู้ใครไม่ได้เลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเก็บไม้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าผลนี้เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ84ล้านนี้ไปเก็บมาเลยไหนดูซิว่าน้ำหนักของแกจะอยู่ที่เท่าไหร่กันปึ๊บอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ครับ โอเคครับน้ำหนักที่ผมทำได้นะครับ 259.56 กิโลครับอุ้ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรขนาดนั้นป่ะทุกคนก็เรียกได้ว่าตอนแรกที่ผมทำได้200โลเนี่ยมันใหญ่กว่านี้เยอะเลยอะแล้วอันนั้นอะไรอะ อะไร <laughs> โอเคก็นั่นแหละครับทุกคนอย่างที่เห็นกันเลยนะครับว่าน้ำหนักมันเนี่ยไม่ได้ใหญ่หรือว่ามันไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับหรือว่าผมอาจจะยังทำมันได้ไม่ค่อยสุดมากสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองทำอีกสักแป๊บหนึ่งละกันนะครับว่ามันจะใหญ่ได้มากกว่านี้หรือเปล่าซึ่งถ้ามันสามารถใหญ่ได้มากกว่านี้อีกเนี่ยผมก็ มันก็ดีนะครับเพราะว่าอันนี้เรียกได้ว่ามันยังไม่ว้าวอ่ะมันยังแบบว่าเฮ้ยมันแค่259โลเองหรออะไรอย่างนี้เองนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวไปทำอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับสำหรับผลนี้นะ ไป เนี่ยน้ำหนักปกติจริงด้วย233เมื่อกี้เราทำไป250ไม่ว่าจะเป็นแรคคูนที่ไปขโมยของให้คุณหรือแมลงปอที่จะเปลี่ยนผลไม้ของคุณให้เป็นสีทองและสัตว์เลี้ยงต่างๆ Nemo Shop มีน้องๆมากมายรอให้คุณรับไปเลี้ยงมีความน่าเชื่อถือปลอดภัยหากสนใจกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับทุกคนครับและรอบนี้เป็นรอบที่3แล้วที่ผมเนี่ยทำผลยักษ์ของต้นนี้ให้ดูนั่นเองนะครับรอบนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะใหญ่จริงๆและรอบแรกเนี่ยถือว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะครับสำหรับ250 โลนะฮะ <laughs> รอบนี้ผมแก้ตัวครับทุกคนมาดูกันว่าผลนี้มันใหญ่ได้มากขนาดไหนกันนะครับทุกคนมาเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับปึ๊บนี่ครับผมขอเดินออกมาไกลๆก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า เรียกได้ว่าผลยักษ์รอบนี้เนี่ยมันใหญ่สุดลูกหูลูกตามากๆนะครับมาเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนฮึบ ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันใหญ่กว่าเดิมมากขนาดไหนถึงขั้นมันกินร้านค้าไปเลยนะครับตรงนั้นน่ะโอ้แล้วดูโอ้โหแล้วดูโอ้ ดูนี่ครับทุกคน นี่เรียกได้ว่ามันใหญ่กว่าเดิมแบบหลายเท่าเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อกี้คือตอนแรกที่ผมทำได้250โลนี่คือเด็กๆไปเลยอ่ะมันกลายเป็นแบบเด็กไปเลยอ่ะอยู่ไหนวะแป๊บนึงนะ250โลของผมเนี่ย240โลก่อนละกันนี่240โลเนี่ยขนาดมันแค่นี้เองแล้วดูอันนั้นดิอันนั้นคือขนาดที่มันใหญ่กว่า200กว่าโลเลยนั่นเองนะโอ้โหมันกลายเป็นอะไรอะปีศาจนี่ <laughs> นี่มันคืออะไรกันครับ เนี่ย
Oh my God, what is that?
เอ้ยผมเจออะไรกันอยู่
Oh my God.
ทุกคนเดี๋ยวเรามาเช็คราคากันอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับว่าราคาของผลยักษ์ของผมนะตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับรอบนี้น่าจะไม่ใช่84ล้านแล้วนะครับรอบนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็เช็คไปเลยปั๊บ รอบนี้ครับราคาอยู่ที่371ล้านครับทุกคนเรียกได้ว่าก็ราคาดีอีกเช่นกันนะครับสำหรับผลผลนี้ซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บเลยละกันนะครับเพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายผลที่ผมยังไม่ได้ทำผลยักษ์นั่นเองนะฮะผมขออนุญาตเก็บมันมาก่อนเลยแล้วกันนะสำหรับผลผลนี้ผมจะไม่ทำให้มันติดหลายๆบัฟนะเพราะว่า น่าจะทำนานพอสมควรเลยนะครับสำหรับการทำให้มันติดหลายๆบัฟเนาะแต่ก็เรียกได้ว่ารอบนี้มันใหญ่แบบสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะครับแล้วก็ราคามันอัปเกรดมาเยอะมากๆนะฮะดูทีดูความใหญ่ของมันครับโอ้โห แต่คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะปีนขึ้นไปยังไงนะครับผมไม่สามารถปีนขึ้นไปได้นะฮะ <laughs> ดูดิคือมันไม่มีพื้นที่ให้ผมเลยนะครับวาร์ปไปตรงนี้ก็เนี่ย <laughs> มันบั๊กโอ้ยผมออกไม่ได้ครับทุกคนโอ้ผมติดไม่ได้การผมต้องออกไปจากตรงนี้ออกมาด่วน <laughs> ทุกคนเห็นได้ว่ารอบนี้มันใหญ่จริงๆนะโอ้ ใหญ่จัดอะใหญ่แบบใหญ่จัดๆนะครับก็สำหรับตัวที่ผมใช้เนี่ยผมก็ใช้แมวส้มยักษ์ผสมกับน้องเม่นแดงนะครับมันเลยทำให้ผลของต้นนี้เนี่ยใหญ่ได้มากขนาดนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ผมมองว่าต้นนี้เนี่ยน่าจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะครับแต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต้องใช้ระยะเวลานานขนาดไหนถึงจะใหญ่ได้มากกว่านี้นั่นเองนะครับก็ลองไปทำกันดูก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยส่วนของผมเนี่ยไม่สามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันโดนปิดบังแบบมิดเลยอ่ะก็คือมิดเลยไม่เห็นสวนตัวเองเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นผลที่ทำร้ายสวนตัวเองที่สุดแล้วนะฮะ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะเก็บมาเช็คน้ำหนักกันว่าน้ำหนักมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับที่ผมทำได้ปั๊บ ไหนดูซิน้ำหนักของแกน่ะอยู่ที่เท่าไหร่ ทุกคนครับ น้ำหนักที่ผมทำได้คือ 545 กิโลครับเรียกได้ว่าน้ำหนักนี่โคตรสุดเลยโอ้ใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่จะจัดครับใหญ่เต็มสวนครับก็เอาเป็นว่าผลนี้ผมเก็บไว้เลยแล้วกันนะครับถึงมันจะไม่ค่อยมีราคาสักเท่าไหร่ก็เถอะแต่เก็บไว้แอคได้นะครับสำหรับผลยักษ์แบบนี้นั่นเองนะครับอุ้ยผมมองว่ามันดันไปถึง 1,000 โลได้อยู่นะถ้าเราตั้งใจทำจริงๆอะนะ <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะก็ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากเห็นผลยักษ์ของต้นไหนเนี่ยลองคอมเมนต์บอกผมมานะในอัปเดตนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นอัปเดตก่อนๆก็ได้นะครับที่ผมเนี่ยยังไม่เคยทำลงช่องนะครับลองคอมเมนต์บอกกันมานะเผื่อผมเนี่ยจะไปทำให้ดูกันนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้น 1% กับต้น 0.5% เนี่ยผมสุ่มไม่ได้จริงๆก็พยายามฟาร์มอยู่เหมือนกันนะครับพยายามจะสุ่มให้ได้อยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าสุ่มได้แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะสำหรับผลยักษ์ของมันนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย